สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ ไอ ไนน์ กับ It ทริปคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผม จะมาพูดถึงเรื่องของการส่งผล สำหรับแอป ออกกำลังกายนะครับ นั่นก็คือ Wata นั่นเองสำหรับ Wata นี้นะครับ หลายคนก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันมีการส่งผลผ่านนาฬิกา Smart Watch และวันนี้นะครับ ผมก็ไปเจอวิธีที่ สามารถทำให้ Mi Band เจ็ด มันส่งผลได้ แต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่า มันสามารถใช้กับพวก Mi Band หก Band ห้า ได้ไหม เพราะว่า อืม ผมไม่มี ไม่มีอุปกรณ์สำหรับการลองเนาะ โอเคสำหรับตัวนี้ Mi Band ใครก็รู้อยู่แล้วนะว่า โอ้ราคาค่อนข้างที่จะถูกกันเลยทีเดียวก็หนึ่งตอนนี้ก็เปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กับนิดๆครับผม บางคนอาจจะมีคูปองลดนั่นนู่นนี่กับร้านออนไลน์นะอาจจะเหลือประมาณพันกว่าบาทอะไรอย่างนี้ พันต้นๆ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ อันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการลักไก่นั่นเอง ก็ให้คุณลงแอป Zepp Life ก่อนนะครับ Zepp Life นี่มันเป็นอ่า ตัวเดิมนะครับ มาจาก Mi Fit แต่ว่ามันเป็น ตัวที่สามารถเอามาเชื่อมกับ Mi Band ได้ จริงๆแอป Zepp มันจะเป็นของ Amazfit นะครับ ซึ่ง ราคาตัวต่ำๆก็รู้สึกว่าจะสูงกว่านี้นิดหน่อยมั้ง สามพัน ราคาน่าจะเริ่มต้นที่ สามพัน นิดๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็โหลดเป็น Zepp Life มาก่อนนะครับ ก็ให้คุณเชื่อม Mi Band กับ Zepp Life เข้าไป แล้ว Zepp Life อ่ะมันแปลกอย่างหนึ่งคือมันสามารถ เอาผลจาก Zepp Life ไปอยู่ใน Zepp ได้เว้ย อันนี้คือเรื่องที่แปลก เพราะว่าตอนผมเชื่อมอ่ากิโลของหมี่ใช่ไหม ก็เป็นหมี่ Body Compound เนาะผมก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันคือเชื่อม Mi Fit ก่อน เชื่อม Zepp Life เนี่ยก่อน แล้วก็ให้มันไปอยู่ใน Zepp ไม่ต้องลบ Zepp Life ออกนะครับ ปล่อยมันไว้เลย เพียงแค่คุณใช้เป็น Gmail Login เข้าไปแค่นั้น มันจะลิงก์หากันอัตโนมัตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น Zepp Life หรือว่า Zepp โอเค ต่อมาก็ให้คุณลงแอป Zepp นะครับ เพื่อ sync ไปยัง Strava เพราะว่าตัว Zepp Life ไม่สามารถ sync ไปยัง Strava ได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องลงแอป Zepp ทุกครั้งที่คุณออกกำลังกายนะครับ มันจะเข้ามาในแอป Zepp ก็แอป Zepp นี่เป็นของ Amazfit อย่างที่ผมบอกนะครับนี่มีบอกไว้เลยว่า เป็นของ Amazfit นะ แต่ตัวเมื่อกี้เป็นของ เนี่ย Mi Fit นะ ซึ่งเมื่อก่อนเขาอยู่ด้วยกัน แต่เผอิญว่าไม่รู้อีท่าไหน ไม่รู้ว่าอ่าต้องการแยกลายผลิตกันชัดเจน หรือว่า ต้องการไปปั้นของ Amazfit ให้มันแบบดัง ที่ทัดเทียมกับ ตัวเจ๋งๆ อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่มั่นใจนะ ก็ แอป Zepp ก็เลยจะมีฟังก์ชันที่มันเยอะกว่าดีกว่า โอเค เมื่อเชื่อมตัวนี้เสร็จแล้วคุณก็โหลด ตัว Strava มา เพราะว่า Strava เนี่ยจะทำหน้าที่ส่งผลเข้าไปยัง Wota แน่นอนว่า Strava ก็ต้องล็อกอินด้วย Gmail เหมือนกัน ใครใช้ Android ครับ รับรองสบายอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีอีเมลอยู่แล้วใช่ไหมอีเมลที่เราต้องล็อกอินเพื่อโหลดแอปพลิเคชันพวกนี้ คุณก็เอาอีเมลตัวนั้นแหละล็อกอินมาเลย จบ ทุกกระบวนการไม่ว่าจะเป็น Zepp Life Zepp และ Strava จบเลย จบรอบเดียว และเมื่อคุณออกกำลังกายนะครับ คุณก็เลือกโหมดเดินโหมดวิ่งจากนาฬิกานะครับ ก็จะถูก sync มาอย่าง Strava เสร็จแล้วคุณก็เอาผลจาก Strava มาส่งเข้า Wota อีกทีหนึ่ง เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถส่งผล Wota ได้อย่างง่ายดาย ก็ใครที่อ่าเป็นใช้ตัว Mi Band ห้า Band หก ก็ลองคอมลองลองลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าได้หรือเปล่า แต่อ่า Mi Band เจ็ด นี่เขา confirm มาแล้วว่าเฮ้ยได้แน่นอน นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลย ใครที่ลองแล้วก็ได้ผลยังไงก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะครับอ้ออ่าส่งผลนะครับ คุณจะสามารถส่งผล walk ได้ นั่นก็คือเดินแล้วก็วิ่งได้ แต่ผมว่าผลเดินกับผลวิ่งมันสามารถส่ง dance ได้นะ เพราะว่าปกติผมก็ใช้ผลเดินผลวิ่งไปส่ง dance อยู่แล้ว ถ้าใครลองดูแล้วว่าไอ้ dance ส่งไม่ได้นะพี่อะไรเงี้ยก็บอกหน่อยแล้วกันนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีชนิดกีฬาที่เป็นปีนผาไอ้พวกนั้นสามารถส่งเป็น workout ได้นะ ก็ลองดูแล้วกันเนาะผมบอก trick ง่ายๆประมาณนี้แหละ โอเคสำหรับใครที่ใช้ Mi อยู่หรือว่าใช้ Amazfit อยู่ นี่เลยวิธีเดียวกันเลยครับ เพราะฉะนั้น สามารถใช้วิธีนี้ไปส่งผลได้ครับผม แล้วคุณก็จะได้เหรียญที่มันมากขึ้น ไม่ใช่ว่าไอ้มีเครื่องเดียวแล้วก็เดินอย่างเดียว เพราะว่าเดินอย่างเดียวมันตอนนี้มันได้ต่ำกว่าหนึ่งเหรียญแล้ว คนเข้ามาใช้เยอะแล้วตอนนี้ คุณต้องส่งผลแบบนี้ช่วยแล้วแหละอ๋อถ้าใครอยากดีนะครับก็ซื้อไอเทมนะครับ จะทำให้คุณขุดเหรียญได้มากขึ้น แล้วก็ได้เหรียญที่มันเยอะขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ผม ไอ ไนน์ และ It ทริปคอมพิวเตอร์ยังไม่ขอตัวแล้วกัน เดี๋ยวขอพูดเรื่องของการทำหมันแมวผมนิดนึงครับผม ใครอยากร่วมสนับสนุนคลิปนี้ช่องนี้นะครับ ก็เฮ้ย donate ให้ผมได้นะ เพราะว่ารายได้ส่วนเนี้ยผมจะเอาไปทำหมันแมวของผมนั่นก็คือเจ้ามารวยและมีตังค์นั่นเอง โอเคครับผม ใครที่อยากเห็นความน่ารักของไอ้แมวสองตัวเนี้ย ก็สามารถที่จะ donate ได้ครับสำหรับวันนี้ผมไอนายและ It ทริปคอมพิวเตอร์บ๊ายบายครับผม